ใกล้ๆก็ไม่ใกล้ เห็นพี่วัดไหม วางวางก่อนพักพักก่อน
สอง
อย่างนั้นวีจับขึ้นมาก่อนแล้วก็วัดคือผมเห็นก่อน วางวาง ใช่อะ มักพัก เอา เอา สร้างคือว่าได้ล่ะ ก็ผมวัดไปให้อย่างดีทำไมมันขาดหลายแท้นี่ ฮะโอ้นั่น ขาดไปตั้งสิบเซนเนี่ยผมวัดไปอย่างนี้ แล้วช่างคือตัด ขาดหลายแท้โอ้บ่ได้เรื่องได้สร้างนี่ สำนี้แหละพี่น้องโอ้